นะคนในกระบวนการยุติธรรม เขาก็เป็นไงเขาก็หมั่นไส้ นะแล้วคนก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองตอนนี้ก็เป็นไงยูทูบเบอร์ไอไอช่องยูทูบยูทูบก็เป็นไงสูญหายตายจากไปเลยแล้วจะเอาที่ไหนกินที่ไหนแดกกันนะทุกวันนี้ ทำไปทำมาก็เดี๋ยวก็ฝาบ้านไม่เหลือรถรถรถตู้ต้องผ่อนต้องอะไรอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้อะนะมันก็ช่องทางทำมาหากินไม่ได้เลยอ่ะ ศาลจำศาลจำคุกเราเราไปนั่งออกทีวีผมไม่ได้ทำผิดครับผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำปลาส้มมันทำ ผมไม่เข้าใจเลยคนใกล้ตัวทำไมมันแนะนำแบบนี้ไม่ออกทีวีได้ยังไงอ่ะเราแพ้คดีแล้วก็เงียบๆไปซะ ไปปรึกษาทนาย นะเออทนายที่เราจ้างเนี่ยเอาไงดี นะยังไงก็อย่าลืมจ่ายค่าทนายให้ครบแล้วกันอ่ะเพราะว่าถ้าไม่จ่ายค่าทนายเขาก็ไม่ค่อยมีแรงในการเขียนอุทธรณ์อ่ะ นะครับ เออเข้าใจนะ เอาฝากไว้เนี่ยไอ้พวกนี้ก็เชียร์นะศาลจำคุกก็เงียบๆดันไปออกทีวีแล้วไปบอกว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ รัฐธรรมนูญบอกผมเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะทนายผมบอกอ่ะก็ไม่เชื่อทนายแต่คนที่ติดคุกคือไง ตาพลติดคุกอยู่คนเดียวทนายก็ไม่ไงไม่ได้ติดคุกด้วย นะก็ฝากคนที่มีคดีความเนี่ยถ้าเราทำผิดเนี่ย นะเราต้องรู้เรารู้นะเราทำผิดเนี่ยเราไม่ต้องไปต้องไปเชื่อใครหรอกครับ ทำผิดก็รับสารภาพไม่ใช่ทำผิดบอกทนายบอกมีทางสู้นะเราโยนความผิดให้หมาไปเลย นะมันไม่ได้นะครับ นะ เราไปพูดอย่างนั้นได้ไงศาลก็ตัดสินว่าคุณเป็นคนพาชมพู่ขึ้นไปแล้วก็ตายแต่คุณดันไปออกทีวีบอกว่าลาซุ เป็นคนพาชมพู่ไปตาย เออ พิธีกรเนี่ยภาคภูมิก็ถามใครอ๋อเทคนิคในการสู้คดีของทนายผมอยากจะบอกว่าไงจุกรู จุกรู นะครับก็ฝากนะครับ ศาลตัดสินว่าเราผิดแล้ว ศาลบอกว่าเราเป็นคนมีพิรุธถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเป็นคนโกหก อืมเป็นคนโกหกตอแหล คำว่ามีพิรุธก็คือจับโกหกจับพิรุธก็คือจับโกหกพูดแล้วไม่จริงโทรศัพท์มีเครื่องเดียวสองคนผัวเมียจะโทรหากันได้ไงล่ะจุกรู แล้วคำพูดเนี่ยเขาฟังในครั้งแรกที่คุณให้การตำรวจ ครั้งที่สองคุณจะให้การเออเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าชมพู่หายศาลก็ไม่เชื่อก็เชื่อครั้งแรกครั้งที่สองก็เชื่อว่าไปปรึกษาทนายมานะทนายอาจจะให้คำแนะนำ ในการเอ่อในการบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือเปล่าศาลไม่เชื่อ นะครับ ก็เหมือนคดีเป้รับผู้การอ่ะครั้งแรกยืนยันครั้งหลังพยานกลับคำให้การตำรวจเลยสั่งไม่ฟ้องแต่อัยการเขาจับได้อ๋อรู้ทันนะไอ้แบบนี้ช่วยกันเนี่ยจ้าสั่งฟ้องเป้รับผู้การทุกรู้ เขาดูกระดูคำพูดครั้งแรก ครั้งแรกพูดอย่างครั้งหลังพูดอย่างครั้งแรกบอกตำรวจแล้ว เออเมียโทรศัพท์มาบอกชมพู่หายครั้งที่สอง เมียขี่มอเตอร์ไซค์มาได้ไง นะความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันมันก็ไปไงมันก็ติดคุก ตากาแบบนี้ ถ้าเราเป็นนักกฎหมายเราเป็นกองเชียร์ตะพลต้องบอกว่าตะพล ความจริงพูดกี่ครั้งมันต้องเหมือนเดิม นะอย่างเมื่อเช้ากินข้าวยังถามตอนเช้าถ้ากินแล้วก็บอกว่ากินแล้วกลางวัน ก็ต้องบอกว่ากินแล้วเย็นก็ต้องบอกว่ากินแล้วแต่ไม่ใช่ตอนเช้ากินข้าวยังตอบว่ากินแล้วพอกลางวันบอกยังไม่ได้แดก นะนะพอตอนเย็นบอกว่าอะไรแดกแล้วอย่างเงี้ยติดคุกครับเขาเรียกว่าโดนจับพิรุธหรือจับโกหก นะเขาเรียกอะไรเป็นคนโกหกตอแหลจำไว้คดีตะคนเนี่ยมันให้ความรู้เยอะ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากนักกฎหมายที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยอย่าไปเชียร์ ตะคนแกเยอะ ถ้าสมมุติว่าแกทำผิดนะสมมุตินะก็ให้แกรับสารภาพอย่าไปอย่าไปเชียร์แกสู้ นะครับ แล้วอย่าให้แกมาวิจารณ์ศาลเถิดอะไรต่างๆนี่จะติดคุกเพิ่มมาอีกหมิ่นศาลที่เจ็ดปีนะ นะอย่าเที่ยวไปหาเรื่องอะไรใครไม่ต้องโอ้ยเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นคนนี้อย่าครับอย่าครับให้คนเขาหมั่นไส้ เงียบเงียบไปเดี๋ยวผมจะจะฟ้อง ตะคนนางแตนจะฟ้องคนนั้นคนนี้โอ้โหอย่านะครับเอาตัวให้รอดก่อนนะยี่สิบปีมันหนักนะแล้วไอไอไอยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่มันเอ่อคอยเสือกคอยอะไรต่างเนี่ย มันจะทำให้ตาพลโดนถอนประกันหรือเปล่ามันเสี่ยงนะ ถึงแม้ตอนนี้เขายังไม่รู้ไม่ยื่นแสดงว่าเขารวบรวมรูเขาจะเอาให้มันแน่น นะนะครับเพราะนั้นก็ฝากอย่าไปหลงเชื่อนักกฎหมายก็เหมือนกันนะ ศาลตัดสินจำคุกก็ต้องต้องต้องอ่าต้องอะไรต้องให้จำเลยเนี่ยสงบปากสงบคำไม่ใช่ไปเชียร์ยอดไลค์ จะไปอ้างรัฐธรรมนูญเอ่อว่าศาลยังไม่ถึงที่สุดสันนิษฐานเป็นผู้บริสุทธิ์ นะอย่าลืมนะคำพิพากษามันผูกพันคู่ความแล้วนะคุณไปพูดอะไรที่แตกต่างจากจากศาลตัดสินเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้เคารพยำเกรงเลย นะนี่นะครับนี่ก็ฝากไว้ทุกรู มีข่าวอะไรที่น่าสนใจครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดกันเยอะๆมันปิดกั้นการมองเห็นเนี่ย นะนะครับ อ่าวันนี้อาจารย์หล่อมากขอบคุณมากครับอืมมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะ ข่าวสารต้องคอยตามอ่ะมันเร็วครับ เออ ดาวแปดแฉกห้าสิบสี่นาทีโพสต์ นะวันที่เจ็ดก็คือวันนี้นะ รอผลชันสูตรน้องนายนะครับดชวัยสามขวบจับปริศนาถูกพ่อแม่เลี้ยงนำร่างห่อผ้าขนหนูมัดด้วยสายสิญจน์ยัดตู้เย็น นะครับนี่วันนี้นะครับนี่ดาวดาวแปดแฉกเขาเนี่ยเนี่ยข่าวด่วนนะจากดาวแปดแฉกเนี่ยข่าวสายตำรวจ เนี่ยนะครับแจ้งมานะครับ นะครับวันนี้นะครับจะรู้นะครับว่าน้องวัยสามขวบที่โดน เอาไปยัดตู้เย็นเนี่ยเป็นอะไรตาย อย่าไปเทียบกับคดีลุงพลป้าแตนไม่เหมือนกันเลยนะครับ ลุงพลป้าแตนก็มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าพรากเด็กแล้วก็พาเด็กไปตายโดยปราศจากข้อสงสัยนะศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเชื่อโดยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า ชัยพลจะทำความผิดแต่ชัยพลมีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาแต่ตอนนี้ คำพิพากษาผูกพันชัยพลคือจำคุกยี่สิบปีอย่ามาเปรียบเทียบกับคดีน้องวัยสามขวบโดนยัดตู้เย็นนะวันนี้เขารอ ผลการชันสูตรศพว่าเป็นอะไรตายอันนี้ดาวแปดแฉกเขารายงานเมื่อ นะ เอ่อ เมื่ออ่า ห้าสี่นาทีนะ นะก็ดูนะครับว่าที่ให้การว่ากินอะไร ข้าวเหนียวไปแล้วตาย อืมแล้วรู้ได้ไงกินข้าวเหนียวไป เออนะ คล้ายๆชัยพลน่ะโดนข่มขืนหรือเปล่ามีคนร้ายอายุสามสิบปีนะเอ่อหลบหนีออกจากหมู่บ้านแล้วน้องชมพู่ไม่ได้กินน้ำขาดน้ำขาดอะไรอะไรต่างๆอาหารเออเออไปรู้ได้ไงเนี่ยเป็นคนพาขึ้นมาหรือเปล่าทำไมรู้ได้เลยรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาขาดอาหาร อืม เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะฮะอะไรที่มีข่าวด่วนข่าวอะไรเราก็จะ ดูแลพี่น้องนะครับ รายการพี่เดย์ให้ความรู้ครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรก็โทรมาได้นะครับคดีโกงคดีความไม่คืบหน้าอะไรก็โทรมา จุกรูนะครับเดี๋ยวเราดูนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะจ๊ะ อืม เรื่องเล่าเช้านี้นะทางหลวงสิงห์บุรีดำขัดข้องรถบรรทุกดีดเกี่ยวสะพานลอยโอ้ น่ากลัวนะเนี่ย นะครับเนี่ยนะน่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุเยอะระวังกันหน่อยนะ ล่าคนร้ายฆ่าข่มขืนหญิงวัยเจ็ดสิบสี่ตำรวจนำสุนัขดมกลิ่นลุยค้นบ้าน คนป่าอ้อยยังไม่พบนี่จากเรื่องเล่าเช้านี้นะเนี่ยดูขนาดวัยเจ็ดสิบสี่ยังโดนข่มขืนเลย รถบรรทุกเกี่ยวสะพานลอยพังถล่มกีดขวางทางสายเอเชียติดหนัก จากเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ นะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถนนสายเอเชียขาออกมุ่งหน้านครสวรรค์กิโลเมตรที่ห้าสิบห้า พื้นที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองอุบัติเหตุรถบรรทุกสูงเกินไปเกี่ยวสะพานลอยข้ามถนน พังถล่มลงมากีดขวางทุกช่องทางรถผ่านไม่ได้การจราจรติดหนักโอ้เห็นน่ากลัวเนี่ย โอ้น่ากลัวนะครับใครผ่านแถวๆนี่แหละครับช่วงกิโลเมตรห้าสิบห้าเอเชียอำเภอไชโยอ่างทองเราโหปิดถนนหมดเลยเนี่ย มันเดี๋ยวนี้คนไทยเนี่ยทำอะไรนะไอ้พวกผู้รับเหมาพวกอะไรมันช่วยที่หายนะ นะช่วย เออนะครับ นะเรื่องเราเช้านี้รังสิตมันร้ายผับเถื่อนเด็กเกือบห้าร้อยคนโอ้ผับใหญ่โตครับ เด็กเข้าไปได้ยังไงบัตรประชาชนก็ไม่มีเกือบห้าร้อยคนเด็กอ่ะอายุต่ำกว่ายี่สิบ โอ้ นะขอใบอนุญาตประกอบกิจการร้านอาหารแต่ทำเป็นผับ เนี่ยนะตำรวจไม่รู้ฝ่ายปกครองไม่รู้อืมนะเฉพาะเด็กอย่างเดียวห้าเกือบห้าร้อยคนอ่ะผับใหญ่โตตำรวจไม่รู้นะฝ่ายปกครองไม่รู้ นะตาบอดหรือเปล่าไม่รู้ ทั่วไทยอากาศหนาวในตอนเช้ากทมมีฝุ่น หมอกสะสมค่อนข้างมากดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า จ้า อืม จับโจรขี่ซาเล้งเข้าไปขโมยของที่ว่าการอำเภอค้นตัวพบยาบ้ายี่สิบเม็ดเนี่ยพวกยาทั้งนั้นนะ นะพอติดยาก็ไม่ต้องทำมาหาแดกหากินอะไรก็หรอกวันๆก็แม่งคอยปล้นคอยจี้คอยอะไรเขาคอยงัดแงะ นะนี่ขนาดที่ว่าการอำเภอแม่งยังไม่เหลือเลย นะจากเรื่องเล่าเช้านี้ นะเครื่องระทึกชิ้นส่วนหลุดกลางอากาศเครื่องบินโดยสาร阿拉斯ก้าลงจอดฉุกเฉินเครื่องบินแม่ง ชิ้นส่วนหลุดนะเนี่ย โอ้ นะมานะมีอะไรนะครับเราดูข่าวกันไปทุกสำนักนะ ที่ดูคุณสรยุทธ์ไปแล้วดูนี่ข่าวสดมีอะไรบ้างล่ะ โอ้ยวันวันมันมีนะ นะเดี๋ยวดูนะเราดูมันมีอะไรที่น่าสนใจอ่ะ บุกจับผับดังสวรรค์ของวัยรุ่นโอ้โหเนี่ยนะเนี่ยมันปล่อยเข้ามาเนี่ยฝ่ายปกครองนำกำลังบุกจับผับใหญ่โตมโหฬารแต่ไม่มีตำรวจก็ไม่รู้ฝ่ายปกครองก็ไม่รู้เปิดได้สบายแสดงว่าจ่ายเงินอ่าสวยหรือเปล่าครับ อืม เดี๋ยวดูนะ เออดูนะมีอะไร